การจัดการ 3 อย่างที่จำเป็นและสำคัญนะคะที่จะช่วยลดภาวะการแหวะนมหรือน้ำนมไหลย้อนได้ สวัสดีค่ะหมอป๊อป Dr. Slakjid Pop ค่ะหมอเด็กหมอทารกแรกเกิดค่ะคุณแม่มักจะเจอปัญหาบ่อยๆก็คือการที่ลูกแรกเกิดจนถึง6เดือนแรกเนี่ยนะคะส่วนใหญ่กินนมไปแล้วมักจะแหวะนะคะบางคนก็แหวะหลายรอบนะบางคนแหวะเป็นนมที่ไม่ย่อยนะคะเป็นนมออกมาเลยหรือบางคนแหวะเป็นคล้ายๆกับโยเกิร์ตบางคนมีกลิ่นเหม็นเปรี้ยวหรือบางคนอาเจียนพุ่งออกมาเลยก็มีนะคะหลักๆเนี่ยเกิดจากการที่กล้ามเนื้อหูรูด ที่กั้นระหว่างหลอดอาหารส่วนปลายกับกระเพาะอาหารของลูกนั้นยังเจริญสมบูรณ์ไม่เต็มที่นะคะก็คือยังหย่อนอยู่นะก็จะทำให้กั้นระหว่างหลอดอาหารส่วนปลายกับกระเพาะอาหารเนี่ยไม่สนิทนะคะนมที่อยู่ในกระเพาะก็ไหลท้นขึ้นมาได้นะก็เกิดอาการแหวะเกิดขึ้นนะคะโดยทั่วไปเนี่ยถ้าแหวะไม่เกิน2ครั้งต่อวันเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะแหวะเล็กๆน้อยๆได้นะคะ แต่ว่าบางคนเนี่ยแหวะเยอะอันนี้จะต้องมีวิธีการจัดการนะคะนอกจากเราจะต้องให้นมให้เหมาะสมแล้วคือไม่เยอะเกินไปไม่ให้ถี่เกินไปแล้วเนี่ยนะคะการจัดการ3อย่างที่จำเป็นและสำคัญนะคะที่จะช่วยลดภาวะการแหวะนมหรือน้ำนมไหลย้อนได้ก็คืออันที่1จะต้องไล่ลมนะคะหลังจากกินนมเสร็จแล้วเนี่ยคุณแม่จะต้องจัดท่าไล่ลมนะคะอาจจะเป็นการจับตั้งจับพาดบ่านะหรือจับนอนคว่ำพาดตักก็ได้และ2นะคะก็คือการจัดท่าตะแคงนะคะหรือนอนยกหัวสูงอย่างน้อยเนี่ย30นาทีนะคะถ้าลูกมีภาวะแหวะนมนะคะและ3นะคะก็คือการจัดท่าป้อนนมที่ถูกต้องนะคะยกหัวสูงนิดนึงนะคะแล้วก็ให้น้ำนมท้นท่วมจุกนมตลอดเวลาเราจะต้องจับขวดนมให้ลูกนะคะแล้วก็อุ้มเขาเวลาป้อนนมนะคะไม่ต้องกลัวติดมือนะคะไม่ควรที่จะใช้ ผ้าม้วนนะคะแล้วก็ดันขวดนมเอาไว้นะคะอันนี้ห้ามนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าลูกมีการแหวะนมขณะนั้นเนี่ยก็จะเกิดการสำลักได้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะหมอป๊อปก็ฝากไว้3เทคนิคนะคะที่จะรับมือกับการที่ทารกมีอาการแหวะนมนะคะอันที่1นะคะจัดท่าไล่ลมนะคะ2จับหัวสูงหรือตะแคงนะคะและอันที่3ป้อนนมด้วยท่าที่ถูกต้องนะคะสำหรับวันนี้หมอป๊อป Dr. Slakjid Pop ลาไปก่อนนะคะขอให้มีความสุขกับการเลี้ยงลูกและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ